สอนดักซื้อขายนักเตะ fc mobile เติมเกมอย่าลืม ดับเบิลยู พี Shop นะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ วันนี้พี่ก็จะมานะครับสอนวิธีดักซื้อดักขายนักเตะในเกมของเรานะครับ fc mobile นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องมีตัวนาฬิกาจับเวลานะครับนี่นะตัวนาฬิกาจับเวลานะครับ ก็โหลดได้ใน App Store หรือ Play Store ได้เลยครับผม การนาฬิกาจับเวลานะครับ เราต้องให้มันขึ้นรูปเป็นวินะครับ เพราะว่าการดักซื้อขายนักเตะนะครับ ช้าไปเสี้ยววิก็ไม่ทันนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอานาฬิกาที่เป็นวิหรือใครมีนาฬิกาประจำตัวที่เป็นวิได้อยู่แล้วก็ใช้อันนั้นก็ได้ครับผม ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องมาดูนะครับ ว่าตัวที่เราจะขายรีกี่โมง อย่างเช่นตัวนี้นะครับของพี่นะครับ คู่ สิบแปด สี่วินะครับผมก็เดี๋ยวก็เราไปรอเวลากันครับผม เดี๋ยวเราไปรอราคากันแล้วก็เราก็ต้องดูนะครับ ราคานี้นะครับ ว่าต้องจำราคาปัจจุบันให้ได้นะครับ อย่างตอนนี้นะครับ ต่ำสุดมันคือ สิบเก้า เอ็ม นะครับ สิบเก้า เอ็ม นะครับ แล้วถ้าเราไปกดนะครับ ตอนมันรีนะครับ ราคามันจะเด้งกลับไปนะครับ ถ้าใครไม่จำราคาตรงนี้นะครับ เวลาเราไปซื้อหรือไปดักขายนะครับ มันก็จะไม่รู้นะครับว่ามันรีหรือยังนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ เราไปดูเวลานะเจ็ดครึ่งแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปนั่งรอถึงตอนที่มันรีเลยครับผม พอมันมารีปุ๊บนะครับ เรากดขายให้ไวนะครับ ผมความไวเป็นของปีศาจเท่านั้นนะครับ ผมจะบอกเลย <laughs> ก็ถ้าใครไวนะครับออกง่ายแน่นอนเนี่ย ผมก็เป็นหนึ่งในห้าสิบสองคิวนะครับ ยังไงก็ออกแน่นะครับผม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวเลยนะครับ ว่าตัวนี้คนนิยมมากน้อยแค่ไหนนะครับ ผมว่าจะออกไม่ออกนะครับ แต่อย่าลืมโหลดแอปดักเวลานะครับผมอันนี้เป็นของ iPhone นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ